หากเราจะพูดถึงเกมแนวเอาชีวิตรอดครับ บอกได้เลยครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็มีออกมามากมายให้เราได้เลือกเล่นครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่า แต่ก็จะมีอยู่เกมหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าไม่ได้มีเพียงแค่ตัวผมที่ชื่นชอบมันครับ แต่คงจะมีอีกหลายคน ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีบรรยากาศที่สมจริงและกดดัน และมีเนื้อเรื่องที่ dark ครับ ซึ่งเกมเกมนี้ครับมีชื่อว่า The Forest ฉะนั้นในวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปสำรวจโลกของ The Forest เกมเอาชีวิตรอดแนวสยองขวัญที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เกม The Forest ครับ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่พัฒนาโดย Endnight Game ซึ่งพวกเขาเป็นสตูดิโออิสระจากประเทศแคนาดาครับ โดยผู้ก่อตั้งครับเขามีชื่อว่าเบนฟาวโคนและทีมงานเล็กๆของเขาครับ เกมนี้เปิดตัวครั้งแรกในรูปแบบ Early Access บน Steam เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2014 และมีการวางจำหน่ายเวอร์ชันเต็มในวันที่ 30 เมษายน 2018 โดย Endnight Game นะครับเป็นสตูดิโออิสระที่เริ่มต้นจากทีมเล็กๆ ที่มีความสนใจในเกมแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญ พวกเขาใช้เวลาหลายปีครับในการพัฒนา The Forest ทีมผู้พัฒนาครับได้แรงบันดาลใจจากเกมเอาชีวิตรอดและภาพยนตร์สยองขวัญหลายเรื่อง โดยเฉพาะความตึงเครียดและความลึกลับของป่าครับ ซึ่งผู้พัฒนาครับเขาต้องการให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ในสถานที่ที่อันตรายและไม่แน่นอนครับ โดยระบบ gameplay ครับ The Forest เนี่ยเป็นเกมเอาชีวิตรอดมุมมองบุคคลที่ 1 ซึ่งตัวของผู้เล่นครับจะได้รับบทเป็นอีริกชายหนุ่มผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกบนเกาะลึกลับครับ โดยตัวเกมมันเป็น sandbox ครับ ภายในฉากเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยถ้ำป่า แม่น้ำ และพื้นที่ต่างๆให้สำรวจครับ ระบบการสร้างของเกมนี้ครับเป็นหัวใจหลักสำคัญของเกมครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างที่พักกับดักและสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพื่อป้องกันตัวเราได้ครับ โดยศัตรูหลักของเกมครับจะเป็นชนเผ่ามนุษย์กินคน ซึ่งพวกมันครับเป็น AI ที่มีความฉลาด และสามารถลอบโจมตี ดักซุ่ม และสร้างกับดักได้ครับ ซึ่งตัวผู้เล่นอย่างเราครับต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และยุทธวิธีเพื่อเอาชีวิตรอดครับ ซึ่งภายในเกาะของเกม The Forest ครับมันจะมีถ้ำลึกลับซากปรักหักพัง และเอกสารที่ช่วยบอกเล่าเนื้อเรื่องครับ ซึ่งจะค่อยๆเผยเรื่องราวของอุบัติเหตุเครื่องบินตก และโครงการลึกลับที่เกิดขึ้นบนเกาะครับ โดยเกมเกมนี้ครับมีการรองรับโหมดผู้เล่นหลายคน ซึ่งผู้เล่นครับสามารถร่วมมือกันสร้างที่พัก ป้องกันตนเองจากศัตรู และสำรวจเกาะร่วมกันครับ และตัวเกม The Forest ครับยังได้รับความชมเชยจากการที่สร้างบรรยากาศความสยองขวัญ และระบบเอาตัวรอดที่สมจริง และถือเป็นหนึ่งในเกมแนว Survival Horror ที่โดดเด่นในยุคของ Early Access ครับ และเกมเกมนี้ครับยังมีฐานผู้เล่นที่ใหญ่และสร้างสรรค์ ซึ่งมันช่วยผลักดันให้ Endnight Game ครับพัฒนาเนื้อหาใหม่ๆ และอัปเดตอย่างต่อเนื่องครับ ภายในตัวเกมครับเราจะได้รับบทเป็นชายที่มีชื่อว่าอีริก ลีแบนซึ่งตัวของเขาครับมีลูกชายที่ชื่อว่าทิมมี่ ลีแบนซึ่งในตอนนั้นครับพวกเขาเนี่ยกำลังนั่งเครื่องบินโดยสาร แต่จู่ๆครับเครื่องบินเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุ และได้ตกลงสู่เกาะร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเกาะร้างกลางทะเลครับ หลังจากที่เครื่องบินร่วงสู่พื้นแล้วครับ ตัวของอีลิทครับจะฟื้นขึ้นมาท่ามกลางซากเครื่องบิน ในขณะที่ตรงอีลิกกำลังฟื้นขึ้นมาครับ เขาจะได้พบว่ามีชายลึกลับร่างใหญ่ ผิวสีแดง ได้ลักพาตัวของทิมมี่ผู้เป็นลูกชาย หายไปต่อหน้าต่อตาครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ครับก็จะกลายเป็นแรงผลักดันหลักของเกม นั่นคือการเอาชีวิตรอดและการตามหาลูกชายที่ถูกลักพาตัวไปครับ ซึ่งหลังจากที่ผู้เล่นฟื้นแล้วครับ ตัวของเราเนี่ยต้องตามหาน้ำ อาหาร สร้างที่พัก และอาวุธครับ เพื่อป้องกันตัวเองจากภัยอันตราย โดยเกาะแห่งนี้ครับ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ป่าธรรมดา แต่มันกลับเป็นพื้นที่ที่ซ่อนความลับไว้จำนวนมาก โดยเฉพาะถ้ำใต้ดินครับ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งภายในถ้ำครับก็จะมีทั้งศพของมนุษย์ เด็กทดลอง และเอกสารลึกลับที่ค่อยๆบอกใบ้ถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นบนเกาะ โดยศัตรูหลักที่เราจะพบเจอครับคือพวกคานิบาลหรือคนป่าครับ โดยคนป่าในเกม The Forest ครับ เดิมทีเนี่ยพวกเขาเคยเป็นมนุษย์ธรรมดาครับ ทั้งนักวิจัย คนงาน หรือผู้ประสบอุบัติเหตุที่ติดอยู่บนเกาะครับ ซึ่งพวกเขาครับถูกผลกระทบจากการทดลองขององค์กรที่มีชื่อว่า Sahara Therapeutics ที่พวกเขาพยายามจะใช้เครื่อง artifact เพื่อฟื้นคืนชีพมนุษย์ครับ ผลจากพลังงานของเครื่องทดลองครับทำให้ร่างกายและจิตใจของผู้คนบนเกาะเนี่ยเสื่อมสภาพ เกิดการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม และจิตวิทยา จนกลายเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์กินคนที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ปราศจากศีลธรรมแบบมนุษย์สมัยใหม่ โดยพฤติกรรมของพวกคนป่าภายในเกมครับ พฤติกรรมเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับมนุษย์จริง มากกว่าศัตรูทั่วไปในเกมสยองขวัญครับ พวกมันมีสังคม มีการสื่อสาร และมีลำดับชั้นภายในกลุ่ม โดยนิสัยสำคัญของคนป่าครับ พวกมันเนี่ยจะเฝ้าสังเกตดูผู้เล่นจากระยะไกลก่อนโจมตี การโจมตีเป็นกลุ่มมากกว่าการบุกเดี่ยว การแสดงความกลัว ความโกรธ ความลังเล และพวกมันครับยังสามารถถอยหนีได้หากว่ามันเสียเปรียบ ในบางครั้งครับคนป่าเนี่ยก็ไม่ได้โจมตีผู้เล่นทันทีเสมอไป บางครั้งพวกมันก็เพียงแค่ยืนมอง ส่งเสียงขู่ หรือทดสอบความกล้าของผู้เล่น สิ่งนี้ครับทำให้บรรยากาศของเกมเนี่ยเต็มไปด้วยความตึงเครียดและไม่แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งครับ พวกคนป่าเนี่ยมันมีวัฒนธรรมและสังคมของมันเองครับ โดยมันจะเป็นลักษณะของสังคมชนเผ่าครับ พวกมันเนี่ยอาศัยอยู่ตามค่าย มีการวาดรูปสัญลักษณ์บนร่างกาย การใช้กระดูกเป็นเครื่องประดับ และทำพิธีกรรมเกี่ยวกับความตาย การกินเนื้อมนุษย์ครับไม่ได้เป็นเพียงแค่การเอาตัวรอด แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่บิดเบี้ยว พวกมันครับจะใช้ซากศพเป็นทั้งอาหาร เครื่องมือ และการข่มขวัญศัตรูครับ และอีกกลุ่มหนึ่งครับเราจะเรียกพวกมันว่าพวก mutant หรือสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์ครับ เพราะนอกจากกลุ่มคนป่าแล้วนะครับบนเกาะเนี่ยก็ยังมีสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ซึ่งมันเป็นผลลัพธ์ของการทดลองที่ล้มเหลวอย่างรุนแรงครับ พวกมันเนี่ยครับมีรูปร่างที่ผิดธรรมชาติ บางตัวมีหลายแขน หลายขา หรือไม่มีใบหน้า ซึ่งมันแสดงถึงความผิดพลาดของการดัดแปลงร่างกายของมนุษย์ การกลายพันธุ์เหล่านี้ครับมักพบในถ้ำลึกและพื้นที่ทดลอง ซึ่งบ่งบอกว่าพวกมันเคยเป็นเด็ก หรือมนุษย์ที่ถูกใช้เป็นตัวทดลองโดยตรงครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าพฤติกรรมของพวกมันครับจะแตกต่างจากคนป่าครับ พวกมันเนี่ยไม่มีเหตุผลหรือการสื่อสาร หากมันพบเหยื่อมันจะเข้าโจมตีทันที แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวและไร้ความกลัว ซึ่งพวกมันครับไม่มีการแสดงอารมณ์เหมือนกับพวกคนป่าทำให้ตัวของมันครับดูเหมือนกับสัตว์ทดลองที่ล้มเหลว มากกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีสติ และสถานที่ที่สำคัญที่สุดภายในเกมนี้ครับคือถ้ำครับ เพราะว่าภายในถ้ำเนี่ยมันจะมีเอกสารที่จะคอยบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในเกาะและรวมไปถึงฉากจบสุดท้ายของเกมครับ เมื่อผู้เล่นครับได้ทำการสำรวจถ้ำลึกขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะได้พบกับซากของศูนย์วิจัยลับซาฮาราซึ่งเป็นองค์กรที่ทำการทดลองเกี่ยวกับการคืนชีพ เหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งหัวใจหลักของโครงการครับคือเครื่อง artifact ซึ่งมันมีพลังในการฟื้นคืนชีพผู้ตาย แต่ต้องแลกกับชีวิตของผู้อื่นครับ เครื่องนี้เนี่ยมันจึงเป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมดบนเกาะ รวมถึงการกลายพันธุ์ของมนุษย์จำนวนมาก ซึ่งตัวของทิมมี่ผู้เป็นลูกชายของเราครับ ก็จะถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองนี้ หลังจากที่ตัวของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก และเด็กอีกหลายคนในอดีตครับ ก็เคยถูกใช้เป็นตัวแทนในการฟื้นคืนชีพมาก่อน ภายในถ้ำครับ ผู้เล่นเนี่ยจะพบกับโครงกระดูกมนุษย์ ศพเด็ก เครื่องมือแพทย์ ซากของสิ่งปลูกสร้าง และร่องรอยการทดลองจำนวนมากครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันค่อยๆบอกใบ้เราว่า เกาะแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่ดำเนินโครงการลับขนาดใหญ่ ไม่ใช่เพียงแค่เกาะร้างอย่างที่เราเห็นในตอนแรก ซึ่งเมื่อเราสำรวจเข้าไปลึกขึ้นครับ เราก็จะพบว่ามันมีเด็กจำนวนมากครับ เคยถูกนำมาใช้ในการทดลอง ซึ่งจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คงเพื่อการศึกษาในการฟื้นคืนชีพ ห้องทดลองที่อยู่ภายในถ้ำบางแห่งครับ มันจะเต็มไปด้วยภาพวาดของเด็ก อุปกรณ์การแพทย์ และร่างที่ไม่สมบูรณ์ครับ เอกสารและวัตถุภายในถ้ำครับ มันบ่งบอกว่าการทดลองเหล่านี้ครับ มันล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เด็กส่วนใหญ่ครับไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้ร่างกายและจิตใจมันผิดปกติครับ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจเรียกว่ามนุษย์ได้อีกต่อไป ภายในถ้ำครับ มันจึงกลายเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ ซึ่งเป็นผลลัพธ์โดยตรงของการทดลองที่ผิดพลาด สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ครับไม่มีพฤติกรรมแบบมนุษย์ เหลือเพียงสัญชาตญาณดิบและความก้าวร้าว มันจึงสะท้อนให้เห็นถึงขอบเขตที่มนุษย์ไม่ควรล้ำเส้น ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ ก่อนเหตุการณ์เครื่องบินตกและการทดลองขององค์กรสมัยใหม่นะครับ เกาะในเกม The Forest เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ว่างเปล่า หรือไร้ประวัติ หากแต่ว่ามันเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มมนุษย์ที่พัฒนาความเชื่อและลัทธิของตนมาเป็นเวลานานครับ กลุ่มลัทธิเหล่านี้ครับคือรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมความรุนแรง พิธีกรรม และทัศนคติต่อชีวิตและความตาย ซึ่งต่อมาครับมันถูกบิดเบือนและทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมันผสานกับวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ยุคใหม่ ด้วยหลักฐานภายในเกมครับจะชี้ให้เห็นว่ากลุ่มมนุษย์กลุ่มแรกที่ตั้งฐานบนเกาะนี้ไม่ได้มาในฐานะนักวิทยาศาสตร์หรือผู้รอดชีวิต แต่เป็นผู้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติ พวกเขาเลือกเกาะแห่งนี้ครับเนื่องจากว่าลักษณะภูมิประเทศที่โดดเดี่ยว เต็มไปด้วยถ้ำลึก และมีพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ถ้ำถูกมองว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นประตูที่เชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของคนตาย ความเชื่อนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของลัทธิที่ยกย่องความตายและการเกิดใหม่ เป็นแก่นหลักของศรัทธาครับ ซึ่งถ้ำครับมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสถานที่ประกอบพิธีกรรม และพื้นที่ถ่ายทอดความเชื่อ ภายในถ้ำครับมีการจัดวางโครงสร้างอย่างเป็นระบบ เช่นแท่นพิธี สัญลักษณ์ และจุดรวมศพ ซึ่งมันบ่งบอกถึงการใช้งานซ้ำๆอย่างยาวนาน ลัทธินี้ครับใช้ความมืด ความลึก และความเงียบของถ้ำเพื่อเสริมอำนาจทางจิตวิทยาทำให้สมาชิกเชื่อว่าตนกำลังเข้าใกล้พลังศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นทุกครั้งที่ดำดิ่งลงไป เมื่อเวลาผ่านไปครับความเชื่อของลัทธิเนี่ยเริ่มเบี่ยงเบนจากการเคารพธรรมชาติไปสู่การควบคุมชีวิตมนุษย์ การบูชายัญครับกลายเป็นเรื่องปกติ และการกินเนื้อมนุษย์ครับถูกตีความว่า เป็นการรับพลังงานของผู้ตาย จากจุดนี้ครับลัทธิค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ศรัทธาที่ควรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ กลับกลายเป็นเครื่องมือที่สร้างความรุนแรงและความหวาดกลัวครับ กลับมาที่ปัจจุบันครับ หลังจากการเดินทางอันยาวนาน ผู้เล่นในบทบาทของอีริกครับ จะได้เข้าสู่ศูนย์วิจัยใต้ดิน ในขณะที่ตัวของเรามาถึงศูนย์วิจัยแล้วครับ เราจะพบว่าภายในศูนย์วิจัยครับ มันเต็มไปด้วยพวกกลายพันธุ์และซากศพ และเมื่อถึงจุดหนึ่งของการเดินทางครับ เราก็จะได้พบกับเครื่องชุบชีวิต และภายในเครื่องนั้นครับ จะมีตัวของทิมมี่ลูกชายเราอยู่ ซึ่งตัวของทิมมี่ครับเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้ยืนอยู่หน้าตรงเครื่องชุบชีวิตแล้ว ซึ่งในการชุบชีวิตคนตายครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ จะต้องแลกกับอีกหนึ่งชีวิต ดังนั้นตัวของเราครับจะต้องออกตามหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเมแกน เพื่อที่จะนำตัวของเธอครับมาเป็นเครื่องเซ่นในการชุบชีวิตตัวของทิมมี่ครับ ซึ่งเด็กสาวที่ชื่อว่าเมแกนครับ เธอมีชื่อจริงว่าเมแกนครอส เธอเป็นตัวละครที่สำคัญมากครับในเรื่องของเกม The Forest ถึงแม้ว่าตัวของเธอครับไม่ได้ปรากฏตัวบ่อย แต่ตัวของเธอครับคือกุญแจที่เชื่อมโยงการทดลอง เครื่องชุบชีวิต คนป่า และฉากจบของเกมเข้าด้วยกันครับ ซึ่งตัวของเมแกนครับเธอเป็นเด็กหญิงที่อาศัยอยู่บนเกาะก่อนหน้าเหตุการณ์ที่เครื่องบินจะตกครับ เธอเป็นลูกสาวของแมทธิวครอส ชายร่างใหญ่ ผิวสีแดง ที่ผู้เล่นเห็นตอนต้นเกมครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักวิจัย หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทดลองบนเกาะครับ เมแกนไม่ได้เป็นคนป่าหรือชนพื้นเมืองครับ ตัวของเธอเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการทดลองขององค์กรซาฮารา ตัวของเมแกนครับ เธอได้ประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตก่อนเหตุการณ์หลักของเกม โดยสาเหตุครับอาจจะมาจากการที่สัตว์ทดลองกลายพันธุ์หลุดออกมาจากห้องทดลอง และเข้าโจมตีเหล่านักวิทยาศาสตร์ ซึ่งตัวของเธอครับอาจจะได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้ด้วย จนทำให้ตัวของเธอเสียชีวิต ซึ่งแน่นอนผู้เป็นพ่ออย่างแมทธิวครับไม่สามารถยอมรับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ทำให้ตัวของเขาครับเปิดใช้งานเครื่องทดลอง แล้วคลื่นพลังจาก artifact ก็ได้ทำการรบกวนเครื่องบินทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหาย และตกลงกลางป่า และหลังจากนั้นครับตัวของแมทธิวก็ได้เดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุ และได้นำตัวของทิมมี่ไปเพื่อใช้ในการชุบชีวิตลูกสาว หลังจากนั้นครับตัวของเราจะเดินทางเพื่อออกตามหาตัวของเมแกน และในระหว่างทางครับเราจะได้พบกับศพของแมทธิว ซึ่งบริเวณใกล้ๆศพครับจะมีภาพวาด ซึ่งคาดว่าเป็นภาพวาดของเมแกน ผู้เป็นลูกสาว ภายในรูปเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของเมแกนมองเห็นพ่อตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดทำให้ตัวของเธอครับได้ทำการสังหารพ่อตัวเอง และเมื่อเราเดินไปสุดทางครับเราก็จะได้พบกับตัวของเมแกน ซึ่งตัวของเธอครับจะโผล่มาเป็น boss fight ให้เราสู้เป็นศึกสุดท้ายครับ หลังจากที่เรากำราบตัวของเธอลงได้ครับ เราก็ได้นำร่างของเมแกนครับไปชุบชีวิตลูกชาย ซึ่งผลปรากฏว่ามันไม่ได้ผลครับ ตัวของทิมมี่ไม่ฟื้นขึ้นมาครับทำให้ตัวของอีริกครับเดินเข้าไปยังห้องทดลองที่อยู่ลึกเข้าไป ซึ่งปรากฏว่าเขาได้พบกับ artifact ขนาดใหญ่ ซึ่งมันคือสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกครับ และหลังจากนั้นครับมันก็จะเป็นทางเลือกให้เราเลือกฉากจบอยู่ 2 ฉาก โดยฉากจบแรกครับจะเป็นฉากที่อีริกเนี่ยปล่อยวางและปล่อยให้ตัวของทิมมี่ไปสู่สุคติ โดยฉากจบที่2ครับจะเป็นการที่อีริกเปิดการทำงานของเครื่อง artifact ทำให้เครื่องบินลำอื่นครับตกลงสู่พื้น และหลังจากนั้นครับตัวของอีริกก็จะไปลักพาตัวคนอื่น เพื่อมาใช้ในการชุบชีวิตลูกชายของตัวเอง หากเราเลือกฉากจบที่2ครับที่เราได้ช่วยชีวิตทิมมี่ไว้ มันก็จะมี cutscene ให้ดูครับ โดยภายในฉากครับจะแสดงให้เห็นว่าทั้งอีริกและทิมมี่ได้รอดชีวิตออกจากเกาะมรณะแล้ว และพวกเขาครับก็ได้เป็นแขกในรายการโชว์รายการหนึ่งครับ หากเราสังเกตดีๆครับเราจะเห็นว่าตัวของทิมมี่ผู้เป็นลูกชายครับมีอาการชักกระตุกเป็นระยะระยะ และหลังจากนั้นครับก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ตัวของทิมมี่ครับล้มลงกับพื้น และมีอาการชักอย่างรุนแรง ซึ่งมันเป็นผลจากการที่ตัวของเขาถูกชุบชีวิตขึ้นมาครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ตัวของทิมมี่เนี่ยไม่ได้กลายพันธุ์ในขณะที่อยู่ในรายการครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ The Forest ครับ บอกตรงๆนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ หากใครที่กำลังหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สมจริงและกดดัน บอกเลยว่าอย่าพลาดเกมนี้ครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับ หากมีจุดไหนที่ผิดพลาด ผมต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของผมก็ได้หมดลงแล้ว ผม UNIT ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ